สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับจะมานำเสนอเรื่องของ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับที่ผมได้ซื้อมาเมื่อวานนะครับของ Henduro นะครับยี่ห้อ Henduro 2 นิ้วนะครับ 1,100 วัตต์นะครับเดี๋ยวจะมาพาทุกท่านมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับพอดีเพิ่งต่อเสร็จเมื่อกี้ครับแต่กระบวนการต่อไม่ได้ต่อให้ดูนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องสักครู่หนึ่งนะครับ ครับนี่ครับก็จะมีตู้ control นะครับตู้ control นะครับของ Henduro นะครับตอนนี้ไฟอยู่ที่ 73.8 นะครับ ก็ช่วงภาคเช้าก็จะไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีสวิตช์นะครับกันฟ้าผ่าด้วยนะครับ แล้วก็สวิตช์ กันต่างๆนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีสายดินนะครับสายดินนะครับต่อเข้าไปทางนี้นะครับสายดิน นะครับนี่ครับสายดิน ต่อเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ สายเขาแถมให้นะครับเนี่ยสาย เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ3 คูณ 2.5 ครับสายเขาเนี่ยฮะ3คูณ 2.5 นะครับจำนวน50 เมตรนะครับเนี่ยสายเขาแถมมาให้ นะครับส่วน ซัมเมอร์นะครับก็อยู่ที่ 1,100 วัตต์นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะครับนี่ฮะ Henduro นะครับ ใช้ดีครับก็มีรับประกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ฮะ ส่วนราคาเดี๋ยวค่อยบอกท้ายคลิปนะครับเนี่ยนะครับ Henduro นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของน้ำนะครับที่ผมจัดการ เมื่อกี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้แดดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมสังเกตแดดตรงนี้นะครับไม่ออกเท่าไหร่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับบ่อตรงนี้ครับบ่อ5 นิ้วครับท่านผู้ชม นะครับบ่อ5 นิ้วนะครับอันนี้ผมใส่2 นิ้วใช่ไหมนี่ ท่านผู้ชมครับดูน้ำครับ นี่แดดไม่ออกเท่าไหร่ครับเต็มบ้องเลยครับท่านผู้ชมนี่ เย็นเจี๊ยบครับ โอ้โห ได้น้ำใช้ครับท่านผู้ชมนะครับ ก็น้ำออกเยอะมากครับ เมื่อวานช่างเขาบอกว่าผู้ขายเขาบอกว่า อ๋อ กี่คิวต่อชั่วโมงผมจำไม่ได้นะครับ นะครับน้ำออกเยอะมากครับดู นี่ฮะ โอเคเลยนะครับ สวยงามมากครับก็ซื้ออยู่ที่ร้านในปราสาทเมืองใหม่นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ราคาเป็นกันเองครับก็ เขาลดให้ผมด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับน้ำไหลแรงมากนะครับท่านผู้ชม นะครับ ในส่วนของราคานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ผมไม่ให้น้ำมันเซาะดินนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของราคานะครับอยู่ที่ รวมทั้งท่อด้วยครับรวมทั้งท่อด้วยนะครับ 14,000 13,000 กว่าๆนะครับ ผมจำตัวเลขปลายทางไม่ได้นะครับ30,000กว่าๆแล้วกัน34,000แล้วกันเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวก็จะต่อเข้ามาทางนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นซัมเมอร์นะครับ1 นิ้วนะครับที่ผมเอาออกนะครับแทนนะครับ1 นิ้วมันน้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ทำให้ทุกท่านได้ น้ำใช้มากขึ้นนะครับเผื่อท่านใดที่อยู่ ที่สวนหรือที่บ้านนะครับที่สามารถที่จะ มีบ่อนะครับก็สามารถดูดน้ำมาใช้แบบนี้ได้นะครับ เหตุผลที่ผมต้องเปลี่ยนจาก1 นิ้วนะครับมาเป็น2 นิ้วเพราะว่า1 นิ้วน้ำไม่พอในการใช้ทำการเกษตรนะครับเลยต้องมาเปลี่ยนเป็น2 นิ้วนะครับแต่ใจหลักๆอยากได้3 นิ้วซ้ำนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยครับวันนี้ขอสวัสดีครับ ของดี โอ้ลืมบอกครับท่านผู้ชมทั้งหมด4แผงครับท่านผู้ชมผมใช้4แผง550วัตต์นะครับท่านผู้ชม5แผงไอ้4แผงนะครับ550วัตต์โอเคครับสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่ง